เอารองเท้าให้ฉันสิ
ค่ะ
เธอจะเอายังไง
อยากได้รองเท้าของหนูคืนค่ะ
ทำไมเธอทำงานช่วยแบบนี้
หนูตั้งใจทำมากเลยนะคะ
ลูกค้ามารอที่ห้องประชุมแล้วครับ
ข้อมูลข้างในเนี่ยจะให้ลูกค้าอ่านยังไงมาพร้อมกันแล้วใช่ไหม
เรียกฉันเหรอคะ
ประชุมครั้งนี้เป็นประชุมที่สำคัญมาก อย่าลืมเช็คเอกสารให้เรียบร้อยห้ามให้พลาดเด็ดขาด เอารองเท้าให้ฉัน จัดการให้เรียบร้อย เอาคุณเอารองเท้าให้ฉันสิ ฉันรีบเร็ว
ค่ะ
อ่ะนี่ของฉันพรุ่งนี้ค่อยเอามาคืนแล้วกัน
เออเดี๋ยวก่อนสิคะ คุณเป็นใครคะ
ขออนุญาตครับบอส
เข้ามาสิ
หนูเอารองเท้ามาคืนค่ะ
โทษทีนะเมื่อเช้าฉันรีบอ่ะก็เลยไม่ได้หิ้วมาให้ งั้นฉันซื้อเลยแล้วกันเธอจะขายเท่าไหร่
รองเท้าคู่นั้นเนี่ย แม่หนูซื้อให้ค่ะ หนูไม่ขาย
ถ้าไม่ขายเธอจะเอายังไง
หนูแค่อยากได้รองเท้าของหนูคืนค่ะ
พร้อม
ครับ
เดี๋ยวนายอ่ะกลับไปบ้านฉันนะ ไปดูในตู้รองเท้า จะมีรองเท้าส้นเตี้ยสีดำ เอามาให้เขา
ได้เลยครับบอส
อ่ะ ส่วนเธอนั่งรอก่อนแล้วกัน
นี่ครับ
นี่ค่ะ
เออพร้อม เด็กผู้หญิงคนนั้นอะไม่ใช่พนักงานออฟฟิศแล้วหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วเมื่อวานฉันเจอเขาข้างล่างออฟฟิศนายรู้ไหมว่าเขาอะมาทำอะไร
เห็นว่ามาสัมภาษณ์งานนะครับ แผนกดูแลสินค้า
แล้วเขาผ่านไหม
ยังไม่ทราบผลนะครับ เห็นว่ารอสัมภาษณ์คนถัดไปอีก
งั้นนายไปบอกหัวหน้าแผนกนั้นนะ ว่ารับเด็กคนนั้นเข้ามาทำงาน
ได้เลยครับ
อ๋อ ส่วนรองเท้านั้นอะเอาไปทิ้งให้ฉันหน่อยแล้วกัน
ครับบอส
ฉันอยากให้ทุกคนปรับเปลี่ยนใหม่เพื่อให้น่าสนใจมากกว่านี้ค่ะ
ขออนุญาตครับบอส นี่ครับบอส พนักงานคนใหม่ของเรา
สวัสดีค่ะ
เธออะเชื่ออะไร
หนูชื่อดาค่ะ
งั้น นั่งลงก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะวันนี้ ฉันจะให้เธอจดรายงานการประชุมทั้งหมดแล้วมาส่งที่ฉัน
ได้ค่ะ
เอาละค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนลองเสนอมาค่ะ
หนูเอารายงานการประชุมมาส่งค่ะ บอสลองตรวจสอบดูอีกทีนะคะ
เอาไว้ตรงนี้แหละ
แต่บอสคะ บอสจะไม่ตรวจสอบดูหน่อยเหรอคะ เผื่อมีอะไรผิดพลาด หนูจะได้รีบแก้ไขให้ค่ะ
ฉันเป็นเจ้านายเธอนะ ไม่ใช่ครูหรืออาจารย์ที่ต้องตรวจงานเธอและไม่ว่าเธอจะทำงานอะไรก็ไม่ควรผิดพลาดเธอเข้าใจไหม
ค่ะ งั้นหนูขอเอางานนี้เนี่ยไปตรวจสอบดูอีกทีนะคะ
วันนี้เธอทำงานวันแรกฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้งไปตรวจสอบงานให้ดีฟังนะไม่ใช่ทุกเรื่องหรอกที่เราอะจะสามารถกลับไปแก้ไขได้
ค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ดา งานที่บอสสั่งรวบรวมให้ทำอ่ะ เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวก่อนสิบโมงเนี่ยดาจะเอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปวางไว้ที่โต๊ะของบอสนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้การประชุมของเราเลื่อนเวลาไวขึ้น ก่อนเก้าโมงเราต้องเตรียมให้พร้อมแล้ว แล้วตอนเนี้ยบอสมารอแล้วนะ
จริงเหรอคะ
งานก็รีบทำแล้วก็รีบส่งให้บอสละกัน
เออเดี๋ยวก่อนสิคะคุณพร้อม คือว่างานพวกนี้เนี่ยดาเขียนร่างเอาไว้ก่อนเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีคอมค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดากำลังพิมพ์อยู่ยังได้ไม่ถึงครึ่งหน้าเลยค่ะ
อะไรนะ ถ้างั้นเธอลองไปคุยกับบอสละกัน คุยกับฉันตอนเนี้ย ฉันก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้
บอสคะ รายงานที่บอสสั่งให้หนูทำเนี่ยยังทำไม่เรียบร้อยเลยค่ะ บอสลองดูก่อนนะคะ
เธอว่าอะไรนะ
คือบอสลองตรวจสอบดูก่อนนะคะ ว่าพอใช้ได้ไหม
นี่เธอจะให้ฉันเอาลายมือของเธอให้ลูกค้าดูงั้นเหรอทำไมเธอทำงานช่วยแบบนี้
แต่รายงานนี้เนี่ยหนูตั้งใจทำมากเลยนะคะ หนูตั้งใจศึกษาหาข้อมูล สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าไม่ติดว่าการประชุมเรื่องหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหนูคงทำเสร็จตั้งนานแล้วค่ะ
นี่มันเป็นหน้าที่ของเธอที่เธอต้องรับผิดชอบจริงๆแล้วงานเนี้ยต้องเสร็จแล้วด้วยซ้ำไม่ใช่เพิ่งมาทำเธอยังมีหน้ามาบอกว่าถ้าไม่เลื่อนการประชุมเธอจะทำเสร็จงั้นหรอเธอรู้ไหมนี่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของฉันเหลือเวลาแค่อีกสิบสองนาทีฉันจะเอาอะไรประชุมฮะ
บอสครับ ลูกค้ามารอที่ห้องประชุมแล้วครับ
เอาเอกสารมาพร้อมไปเอากาแฟและขนมให้ลูกค้าก่อนแล้วกันฉันขอเวลาอีกสิบนาทีขอดูข้อมูลก่อน
ได้ครับบอส
นี่ลายมืออะไรของเธอเนี่ยทำไมฉันดูไม่ออก
คือรายงานนี้เนี่ยหนูเพิ่งเขียนค่ะ แล้วอันเก่าน้องหนูเอาไปเขียนเล่นแล้ว
ฉันไม่สนหรอกนะว่าใครจะทำอะไรฉันสนแต่ว่าข้อมูลข้างในเนี่ยจะให้ลูกค้าอ่านยังไง
ความสูงของประตูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตร แล้วในห้องนั้นเนี่ยมีช่องระบายอากาศเหมาะสำหรับคนอยู่ในเมือง
หยุดก่อน
หนูพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ
แสดงว่าเธอจำข้อมูลในนี้ได้ทั้งหมดและเข้าใจทุกอย่างใช่ไหม
ได้ค่ะ แต่มีบางความหมายที่หนูไม่เข้าใจ แต่หนูก็พยายามแปลแล้วก็หาความหมาย แล้วก็เขียนลงในรายงานแล้วค่ะ
งั้นเธอตามฉันมาขอโทษนะคะที่ทำให้รอนานอ๋อเชิญนั่งค่ะอธิบายได้
ค่ะบอส ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ค่ะ
วันเนี้ยเธอก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เธอทำได้และฉันก็มั่นใจ ว่าฉันนะเลือกคนไม่ผิด
ขอบคุณสำหรับโอกาสที่มอบให้นะคะ แล้วหนูก็จะจดจำทุกคำสอนที่บอสเคยสอนเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้งานของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ